พี่มิทิน
น้องชมพู่
รอนานไหม กว่าจะแอบออกมาได้ พี่รู้ไหมว่าหนูปีนรั้วโรงเรียนออกมาเลยนะเนี่ย อุ้ยเจ็บขาหมดเลย
ไม่เป็นไรนะน้องชมพู่เดี๋ยวนอนพักเดี๋ยวก็หายนะฮะพี่ปูสาดกับหมอนไว้แล้วนอนได้
อุ๊ยพี่มิทินกี่โมงแล้วอะ
บ่ายสองสี่สิบแล้วลุกได้แล้ว
ฮะหนูต้องรีบกลับแล้วเดี๋ยวแม่จะมารับแล้ว
เดินดีๆนะชมพู่พี่เป็นห่วงนะรู้ไหมเข้าใจไหม
หนูไปก่อนนะ เดี๋ยววันหลังมาหาใหม่ แม่หนูหาอยู่ร้านเครื่องสำอางเด้อมูส้มมาซื้อครีม จ้าจ้า
ไปชมพู่แม่มาแล้ว
แม่
เอาคือว่ามากับหมู่ใส่ละหมู่
หมูกลับไปแล้ว กลับไปว่าหัน
แล้วเป็นหยังคือใส่ชุดนี้คือบ่ใส่ชุดนักเรียน
ครูพาเหตุกิจกรรมสุดมันเปื้อน ก็เลยได้เปลี่ยน
บ่
ป้าป้าเมื่อแม่เลี้ยนเมื่อยกับเมื่อยการบ้านกับหลาย